สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ซีอัดด้วยนะ โอเค วันนี้ก็อยู่กับ Far Cry part ที่ 5 แล้วใช่ไหม โอเคครับ ภารกิจนี้เนี่ย เราจะไปเริ่มกันเลยนะ ไปคุยกับเดนนิสของเรา ไอ้หน้าจิ้งเหลนเนี่ย
What's happened?
Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now.
My friends are in trouble too.
What did the message say?
They've been taken to somewhere called PC. Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
Oh, this is good then. You have time.
Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas. It'll be easier to kill.
I'll do it.
Ah. I knew we could count on you. The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle. Shut off the alarm first, okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed. Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that?
Okay.
Good luck.
โอเค เรารับภารกิจมาแล้วนะครับ ภารกิจนี้เนี่ย คือว่าเราต้องบุกไปยังคลังแสงที่เก็บอาวุธนะครับ เราต้องลอบไปวางระเบิด โอเค ไปกันเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะ ถ้าเสียงแหบๆไป ไม่ค่อยสบายนะครับ โอเค อาวุธครบมืออะตอนเนี้ย Assault Rifle ก็เป็นฟาร์มาร์นะครับ ผมได้ไปล่าสัตว์มาคราฟของนะครับ ก่อนที่จะอัดคลิป โอเค รถสักคันไม่มีเลยเหรอวะ เปิดแมปก่อนนะครับ ตรงไหนว่า โอเค เราสามารถขับเจ็ตสกีไปได้นะครับ โย่ ไป เนี่ย อย่างเทพอะ ล่องเรือมาหารักนะครับ ตอนนี้ <laughs> สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่นะ โอเค โย เจ็ตสกีนะครับ จะถึงยังวะ เฮ้ย แคมป์โจร ใกล้แล้วนะครับ อีก 200 เมตร 200 ไมล์อะไรประมาณนี้แหละ อุ้ย มีร่วงอย่างเงี้ย ไป มึงเจอ Assault Rifle กู Assault Rifle นะครับ ฟาร์มัส ฟาร์มเฮาส์แล้วเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ลูกซองก็ลูกซองในตำนานอะ อาวุธครบมือนะครับ ไม่ต้องห่วง ต่อให้ทั้งฐานเลยเราคนเดียว ไหวครับไหว
Here's the camp.
นี่สินะ แคมป์ของพวกมัน
Now for the alarm.
มาร์กจุดไว้เลยครับ ส่องกล้อง เนี่ย ด้านหน้ามี1คนด้านในมีอีกหลายตัวนะครับ เฮ้ยลืมเอา sniper มาครับ ไม่เป็นไรนะ เราก็จะเริ่มภารกิจกันเลยนะ เฮ้ยมานี่ โอเค จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถลุยเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ยัง ต้องมา ตรงนี้ก่อนนะ อีเหี้ย เหี้ยเว้ยมันรู้ตัวแล้วนะครับ ยุ่งละงานงอก โอ้มาลุยก็ลุย โอ้ไซเรนดังอะ เอาไงวะเอาไงวะเอาไงวะ ฮิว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 ไปเร็ว ไม่สนใจแล้วนะลุยเลย ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์อ๋อยิงซะ อุ้ยระเบิดระเบิด ไม่เฟี้ยวนะมึงอย่างเงี้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วฮิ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 ว ชิบหายเอาไงดีวะ มึงเจอลูกซองรับหน้าของกู อุ้ยระเบิดชิบหายแล้ว ว่าไงไอหัวจิ้งเหลน โอ้โหโอ้ยโอ้ย ยิงไอสัตว์ อ้อมหลังมึงไม่รู้หรอก ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้สัตว์ ไปไหน ไปไหนเล่า ยิง ยิงเฮ้ยโอ้โห เทคดาว ฮิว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 กดรักษานะครับ อยู่ไหนอยู่ไหนยิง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  โอเค ปึ๊บปึ๊บ ตัดสัญญาณก่อนครับ ยิงให้พังเลย เนี่ยคลังแสงมันนะใช่ไหม ว้าว นี่มันที่อะไรเนี่ยคลังแสงเหรอ คลังอาวุธชัดๆครับ ไป วาง โอ้โห15 วิเฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ย12แล้ว เฮ้ยเปิดประตู โอ้ยทุกพวก อ่ะ
Boom.
ไอ้เหี้ย ไว้ทรงผมเหมือนลูกพี่มึงเลยนะ เอ้ย โอเคเรียบร้อยนะครับ ภารกิจเสร็จสิ้น
A fine piece of work. Now, tell me about your friends.
The radio said Vaas was recording ransom videos of PC.
เฮ้ย เสือ เอ้ยยิงโอเคเรียบร้อย
Pirates Cove, but we call it Sunset Cove.
ตอนนี้เนี่ย เดนิสนะครับได้แจ้งมาว่าได้รู้ที่อยู่ของเพื่อนของเราแล้วนะครับ
Got it.
ซึ่งเขาจะระบุเป้าหมายให้เราไปช่วยนั่นเอง โอเคเดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจต่อเลยนะครับ เฮ้ยเอ้ยมึงจะมายุ่งอะไรกับ ไอ้กูเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเรารู้ว่า เพื่อนของเราเนี่ยที่เหลืออยู่ไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปช่วยเลยนะ อีก100 ไมล์กว่าจะถึงนะ ดูสิ สามารถวาร์ปไปได้ป่ะ โอเคไม่ได้นะครับ ไปแบบเพียวๆอย่างนี้เลย เย้ ขอไปเสียงแหบเสียงแห้ง โอเค เฮ้ยข้างหน้ามี โอ้โห ชนชนชน รถไม่ดับมึงอย่าหวังจะจับกูได้เลย โอเคนะครับ ขับรถต่อ โยโอ้โห โอ้ ถ้าขับธรรมดามันก็จะธรรมดาไปนะครับ เราลัดป่าลัดเขาไปอย่างนี้แหละโอ้โหโอ้โหไม่เกรงใจเจ้าป่าเจ้าเขาเลยเว้ย <laughs> เพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเค โอ้เอ้ยเหี้ยไฟไหม้ ออกเร็วดิ จะนั่งอ่ะหาพระแสงเลยวะ ออก อุ้ย ไฟไหม้ป่า โอเค อะไรอีก โอ้โห จะทำยังไงไปดี ดูซิว่าอีกไกลไหมนะครับ ว่ายน้ำไปเหรอ เดี๋ยว เอาไงดีมีรถอยู่หนึ่งคันนะครับ มีตัวเลือกให้อยู่ โอเคขับรถไปแล้วกัน เฮ้ยเอาเหี้ยเสียของหมด ไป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 โก้โก้ มันต้องมีดิเรือ มันต้องมี ทำไงดีวะ ไป ยอมครับว่ายน้ำข้าม มหาสมุทร เฮ้ย อย่ามีพี่หลามด้วย เอาแค่พี่แหลมพอไม่เอาพี่หลาม <laughs> ไป เราก็จะไปช่วยเพื่อนของเราคนต่อไปนะครับ
What the dog?
เอ้ยอ๋อ ลากมันเข้ามานะครับ อัพ skill เรียบร้อยแล้ว โอเค เฮ้ยมันเป็นแคมป์นี่ว่ะ แวะยึดซะหน่อยนะครับ ไม่เสียหายหลายแสน โอเคเดี๋ยวมึงเจออีจุกู เรียบร้อย น่าจะเป็นแคมป์เล็กๆอะ
Fucking bugs.
แคมป์เล็กๆใช่ไหม
I definitely had that.
โอเค
What keeps doing that?
เดี๋ยวจะแวะจัดการนะครับ
Hey, whatever is doing that, can you stop? You're freaking cool.
แทง ตัดคู่หัวใจนะครับ โอเคเรียบร้อย ด้านล่างมี2ตัวนะ ขึ้นยังบนหลังคาแล้วครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งดิ จัดการเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยนะครับ ฐานนี้ก็ จะเป็นของเราแล้ว ไม่ใช่ของเราแล้วครับ เรียบร้อย เฮ้ย ไอ้เหี้ย <laughs> นั่นไง พอกูยึดเสร็จมันก็ มาเลยนะ มาไหม ขว้างระเบิด โอ้โห เรียบร้อย <laughs> นี่คือการฆาตกรรมโหดนะครับ <laughs> ตายแม่งหมดเลย โอเค ไป ขี้เกียจไร้สาระละ ไปเรื่องสาระของเราดีกว่านะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน สำหรับคนไหนที่ชื่นชอบก็สามารถกดสมัครรับข้อมูล หรือว่าถูกใจเนี่ยก็กดถูกใจ ให้ด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ